สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เทพภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ การที่เราได้นิมิต เห็นเรื่องราวของเสด็จปู่เสด็จย่าหรือเทวดาอะไรแบบเนี้ยนะคะ บางทีแล้วเนี่ยการนิมิตนั้นๆเนี่ยจุดมุ่งหมายของท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้เรานำไปเผยแพร่ต่อ อย่างเดียวนะคะ บางคนคิดว่าต้องโพสต์ต้องเผยแผ่บารมีอะไรของท่านหรือเปล่า จริงๆแล้วบางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องของ สมาธิในระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งสมาธิของพวกเราถ้ายังไม่ได้สำเร็จฌานน่ะนะคะ มันก็ยังไม่เที่ยงอยู่นะคะ บางทีมันก็ไปตกร่องกระแสการสื่อสารนะคะ บางทีท่านอาจจะไม่ได้ต้องการแบบเหมือนกับตั้งใจฉายภาพให้เราดูหรอกนะคะ ท่านอาจจะไม่ได้แบบตั้งใจอย่างนั้น แต่ว่าเราดันไปรับรู้เองอะไรเงี้ยนะคะ ไปรับรู้เป็นเหมือนกับเป็นภาพแฟลชแฟลชแฟลชมาอะไรเงี้ยเป็นนิมิตเหตุการณ์ของเมืองนั้นเมืองนี้ตำนานเมืองนั้นเมืองนี้อะไรเงี้ยนะคะ บางทีแล้วเนี่ยจุดประสงค์ของท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องการให้เราเผยแผ่เรื่องราวของท่านก็ได้ เพราะว่าเผยแผ่ไปมนุษย์ก็ตื่นเต้น เอาไปทำหนังทำละครเนี่ยคือวนอยู่แค่เนี้ยนะคะ แล้วก็แบบถกเถียงกันไปกันมานะ เอ้ยไม่เธอนิมิตอย่างนี้ฉันนิมิตอย่างนี้ ไม่ปู่ย่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีแบบแค่ แบบคอนฟ lict มันจะมีแบบข้อขัดแย้งกันอะไรอย่างเงี้ย นะคะ บางทีแล้วพ่อปู่แม่ย่าก็อาจจะ ยังไงอะอาจจะแค่คืออาจจะไม่ใช่พ่อปู่แม่ย่าแต่เราอะอาจจะแค่ไปรับรู้เองนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะถ้า แล้วอีกอย่างนึงเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเรานิมิต สมมุติว่านิมิตโผล่ขึ้นมานะคะ แล้วจิตใจของเราเกิดความสนใจเนี่ยมันเกิดอุปาทานและอันนี้เรากำลังพูดกันในฐานะคนปฏิบัติธรรมเลยนะถ้าเกิดแบบมันเกิดอะไรขึ้นในสมาธินะคะ นิมิตวิปัสสนาให้ทำยังไงนะคะ วิปัสสนาในสติปัฏฐานสูตร ถ้าเกิดนิมิตเกิดขึ้นเห็นก็เห็นหนอเนาะเห็นเพราะมันเห็นไม่ได้เห็นจากตา แต่มันเห็นจากข้างในใจอย่างเงี้ยมันเป็นภาพและภาพนี้จะเป็นนิมิตจริง จะเป็นภาพลวง จะเป็นภาพจินตนาการ จะอะไรต่างๆนานาก็ตามแต่ แต่สรุปว่าจิตมันมีอาการเห็นน่ะนะคะ แค่นี้เอง ภาพ และการเห็นของจิต สักแต่รู้ เห็นหนอ เห็นหนอ จบละนะคะ จบละ ไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นเรื่องราวอะไรใหญ่โตอะนะคะ ไม่สนใจเลยนะคะ แต่ตอนแรกจิตมันสนใจนะ ตอนแรกจิตมันสนใจ มันอยากตามรู้ต่อ มันอยากอะไรต่างๆนานานะคะ แต่พอเราฝึกไปแบบเนี้ยนะคะ จิตมันจะยังไงอะ มันจะคุ้นชินละ เราสร้างทางเดินไหนไว้ให้จิต จิตมันก็จะคุ้นชินแบบนั้นน่ะนะคะ ถ้าเราสร้างทางเดินว่า เฮ้ย นิมิตโผล่มาทีไร สนใจทุกทีเลย กระโจนเข้าไปหานิมิตทุกทีเลยนะคะ ไปเพ่งต่อไปดูซิมันมีอะไรต่อ นั่นองค์พญานาคสีแดงสู้กับองค์นั้นตรงนี้ ไปกันใหญ่ละเนี่ย ออกนอกละ ออกนอกละ ออกนอกไกลใจตัวเองละ แต่ถามว่าอะไรน่าสนใจกว่ากันนะคะ ถ้าเกิดเรายังเป็นปุถุชนอยู่ นิมิตนะคะ เหมือนดูหนังเลย สนุกดี ตื่นเต้นดีอะไรเงี้ย เราจิตมันก็ยังกระโจนเข้าไปอยู่ แต่ถ้าเกิด เราใจแข็งอะนะคะเราใจแข็งเหมือนครูบาอาจารย์บอกอะถ้าเราจะปฏิบัติเพื่อไปนิพพานเราต้องใจแข็งนะใจแข็งอยู่กับความน่าเบื่อแต่ถ้าเกิดเราปฏิบัติเป็นเราจะไม่เบื่อนะดูรูปดูนามน่ะนะคะดูกายกับใจดูอะไรมันก็สนุกดีเหมือนกันดูไปอันนี้ก็ไม่เที่ยงอันนี้ก็เดี๋ยวก็โผล่ขึ้นมาเดี๋ยวก็ดับไปแล้วเดี๋ยวอะไรเนี่ยมันยุ่งอะมันยุ่งอะมันไม่มีเวลาหรอกนะคะไม่มีเวลาที่จะไปดูเรื่องราวอื่นๆนะคะเรื่องราวอื่นๆที่แบบโอ้โหมันเป็นมายามันเป็นภาพมันแบบแสงสีเสียงอะไรเงี้ย นะคะนั่นแหละอันเนี้ยก็ต้องฝึกนะต้องฝึกถ้าเราแบบหมายมั่นปั้นมือว่าเอ้ยสักอย่างนึงนะพระโสดาบันก็ได้อะอย่างน้อยก็เป็นพระโสดาบันอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบ เราต้องทำยังไงให้สมาธิที่ถูกต้องสมาธิที่ถูกต้องคือการสมาธิที่ตั้งมั่นเห็นการเกิดดับของรูปกับนามหรือเห็นรูปกับนามเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เนี่ยตรงเนี้ยมันจะต้องทำทางเนี้ยให้เจริญอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องกลับมาตอนแรกมันก็สนใจว่ะอยากรู้ก็อยากรู้หนออยากรู้หนอมันไม่ใช่ก็เห็นหนอเห็นหนอแหละแต่ว่าอยากรู้ <chuckles> อยากรู้หนออยากรู้หนออยากรู้หนออะไรเงี้ยนะคะจนแบบมันก็แบบดิ้นรนหนอดิ้นรนแบบฝืนใจจังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สภาพธรรมารมณ์หรืออารมณ์ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นตามจริงอย่างเงี้ยนะคะดูเวลาที่เราดูเวลาที่เราหนอหนอหนอไปเนี่ยไม่ใช่แบบหนอไล่นะไล่ไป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 เฮ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าไปเห็นอย่าไปเห็นอย่าไปอยากรู้อะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะนั่นไม่ใช่สติที่ดีสติที่ดีคือสติแบบทนุถนอมอ่ะค่อยๆค่อยๆรู้ค่อยๆรู้ค่อยๆรู้อย่างเงี้ยจนมันดับไป นะคะส่วนใหญ่ของพี่มิ้นก็จะประมาณเนี้ยนะคะช่วงแรกๆอ่ะนะคะช่วงแรกๆแบบปี เราติดต่อสื่อสารแบบจริงจังก็น่าจะประมาณ10กว่าปีแล้วเนาะนะ10กว่าปีแล้วเนาะที่แบบเริ่มแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงแรกโหนิมิตกระจายนะคะไม่ใช่นิมิตแค่เรื่องเสด็จพ่อองค์เพชรอะโหองค์นั้นองค์นี้แบบเพียบเลยอะนะคะเพียบเลยเดี๋ยวก็มีองค์อะไรอะองค์อะไรที่เชียงใหม่หรือที่กาญจนบุรีหรืออะไรโหแบบแล้วไม่ใช่แค่พญานาคละทีเนี้ยผีสางนางไม้ต่างๆนานา แบบพยายามมาเราแบบเรา เขาคงเห็นอะว่าอันเนี้ยออนไลน์อยู่ออนไลน์สื่อสารอยู่อะไรเงี้ยแต่พอเราเริ่มปฏิบัติแบบคือเราไม่มีเวลานะคะเราไม่มีเวลาไปตามหาตำนานเราไม่มีเวลาเดินทางไปที่สถานที่นั้นเราไม่มีเวลาค้นพบหรืออะไรต่างๆนานาทั้งสิ้นทำได้ดีที่สุดอย่างมากเราก็ทำบุญ และอุทิศให้อุทิศบุญให้เราทำได้มากที่สุดแค่เนี้ยแต่เราไม่มีเวลาเดินทางเราไม่ใช่สายเดินทางเราไม่ชอบเดินทางเรา นะก็แบบเราเวนี้อ่ะนะคะเราก็ต้องรักษาความเป็นตัวเองของเราไว้แล้วเราก็แบบเราก็ตั้งใจจริงๆที่จะปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยนะคะเพราะแล้วส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวทุกอย่างเขาก็จะรู้เองแหละว่าเอ้ยดวงจิตนี้มันก็ออนไลน์ของมันไปงั้นแหละแล้วเดี๋ยวแต่ว่ามันไม่มายุ่งกับเราหรอกอะไรเงี้ยนะคะแบบส่วนมากก็อุทิศบุญให้เงี้ยเขาก็จะรู้แหละเราเป็นอย่างนี้นะคะเราเป็นอย่างนี้เขาก็จะไปหาคนอื่นติดต่ออีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต่างคนต่างทำหน้าที่กันไปแล้วกันนะคะเพราะเราเองเราก็ยังไม่รอดเลยนะในสังสารวัฏนี้อะไรเงี้ย <laughs> เราก็ต้องขอโฟกัสตรงนี้ก่อนแต่ว่าไม่ได้แล้งน้ำใจนะไม่ได้แล้งน้ำใจคือเราทำสิ่งที่เราทำได้ก็คือถ้าเกิดฝันถึงใครหรือนิมิตเห็นอะไรพี่มิ้นต้องทำบุญต้องทำบุญแล้วก็อธิษฐาน เหมือนกับทั้งแผ่เมตตาแล้วก็อุทิศบุญให้อันนี้เราทำได้ดีที่สุดแค่นี้เสด็จพ่อเพชรก็สอนอย่างนี้ครูบาอาจารย์ก็สอนอย่างนี้นะคะเราก็ทำตามเรายังเป็นนักเรียนเนี่ยเราก็ต้องทำตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สอนเราแล้วก็เราก็ต้องแบบสงวนถ้าจิตอาสามากนะคะแล้วก็สมาธิหรือสติยังอ่อนอยู่แล้วก็ไปทำหน้าที่จิตอาสาอย่างเงี้ยนะคะกวาดถูเช็ดยังเจริญสติไม่เป็นเลยในการกวาดถูเช็ดอย่างเงี้ยบางทีมันก็แบบเนาะเราก็ยังไงอะเราก็ไม่ได้ปฏิบัติได้เต็มที่นะคะแต่ถ้าเกิดเราแบบสติสมาธิเริ่มมั่นคงแล้วนะอะไรเงี้ยนั่นแหละพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะไล่ให้ไปทำจิตอาสานะคะมันจะได้ไปแบบเปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะคะเราเอาอิริยาบถทั้งทำกรรมฐานด้วยแล้วก็ทำงานที่เป็นเกื้อกูลคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็แล้วแต่ตรงเนี้ยแต่ว่าจิตอาสาในเรื่องโลกทิพย์อะมันต้องเป็นผู้ที่มีกำลังมากๆอะนะคะกำลังแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พี่มิ้นรู้สึกว่า เราไม่ได้มีศักยภาพขนาดนั้นอะนะคะเราก็แบบพอรู้บ้างอะไรเงี้ยนะคะแต่ให้เราแบบไปนั่งเพ่งหรืออะไรต่างๆนานาเรารู้สึกเราไม่ถนัดอะนะคะเรารู้สึกเราไม่ถนัดเราก็ ตัดซะนะคะแล้วก็ขอให้ท่านได้เจอคนที่มีอำนาจฌานสูงๆอะไรเงี้ยนะคะในการช่วยเหลือท่านนะคะจากส่วนของตัวลูกลูกก็แค่แผ่เมตตาอะไรเงี้ยแล้วก็ขอให้ท่านได้อยู่ในใต้ร่มบารมีเสด็จพ่อองค์เพชรก็แล้วกันนะคะให้ท่านแผ่เมตตาให้อะไรทำนองเนี้ยเราก็ทำแค่นี้พอนะคะอันนี้สำหรับเวพี่มิ้นเป็นอย่างนี้ดูน่าเบื่อเนาะดูน่าเบื่อมีแต่การปฏิบัติไม่มีเรื่องราวอภินิหารอะไรมาเล่าเลยนะคะก็ต้องขออภัยแต่ว่าเราก็เป็นอย่างเงี้ยนะคะเราก็เป็นอย่างเงี้ยนะคะเรากำลังน้อยอ่ะกำลังน้อยนะคะเวลาก็น้อยนะคะเราขอโฟกัสในหน้าที่ของเราเนี่ยคือการปฏิบัติแล้วก็แบบนะคะศึกษาธรรมะดีกว่านะคะ ดังนั้นก็นะสำหรับหลายๆคนนะคะก็ลองดูนะคะลองดูบางทีแล้วเนี่ยมันอาจจะนิมิตที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องทำอะไรกับนิมิตนั้นเพียงแต่เรานิมิตถึงท่านก็แปลว่าท่านมีอยู่แล้วก็พยายามสงบเนื้อสงบจิตสงบใจอยู่มันแบบไม่ต้องวุ่นวายกับใครไม่ต้องให้ใครมาวุ่นวายกับเราไม่ต้องโพสต์ไปให้เกิดประเด็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็เงียบๆปฏิบัติธรรมของเราไปเรารู้แหละนะคะท่านมีอยู่ท่านต้องการสื่อสารกับเราอะไรเงี้ยนะคะเราก็ปฏิบัติธรรมของเราไปอยู่อย่างเงียบๆยิ่งเงียบยิ่งได้เวลามากยิ่งเงียบนะคะยิ่งมีโอกาสพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณสูงอันนี้สำหรับพี่มินนะพี่มินแบ่งปันตามประสบการณ์ของตัวเองนะคะเราเลือกเวนี้เราเลยแบ่งปันแบบนี้นะคะมันอาจจะแบบไม่ใช่เส้นทางของทุกคนนะมันน่าเบื่อนะคะแต่ว่าน่าเบื่อนี่แหละดีสงบดี <laughs> นะคะขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรานาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะและใคร ศรัทธานะคะอยากบูชาอัญมณีที่มีพลังของเสด็จพ่อองค์เพชรก็สามารถบูชาได้นะคะที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วได้ร่วมบุญกับท่านด้วยนะคะขอฝากไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ